เธอดีใจกับน้องโอปอนะ แล้วก็แม่ปุ้ย GPN เธอดูสิ ประชาชนคนไทยกองเชียร์มาเชียร์กันแบบหนาแน่นสุวรรณภูมิมาก แล้วทุกคนก็มีมงฟ้านะคะ เธอดูนี่เขามีมง จูไม่ให้ฉันเขาทำเองค่ะ จูไม่ให้ไม่เป็นไรค่ะ นี่ แล้วฉันดีใจเธอไม่ใช่มีเฉพาะลูกสาวมานะคะ ผู้หญิงแท้ๆก็มาเชียร์นางงาม แล้วก็มีผู้ชายบางคนเขาก็มาเชียร์นางงามเหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะโอปอเท่านั้นที่มีมงนะคะแถวนี้เขาก็มงกันเยอะหลายคนเลยค่ะ แกะสลักตัดไปอย่างดี น่ารักกันมากเลยอะเธอ เป็นสีสันมาก นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ต้องประกวดก็มีมงค่ะ <laughs> มงสวยมาก หนูไปเอามาจากไหนลูก
หนูสั่งเขาทำใน TikTok ค่ะคุณแม่
หรอกี่บาทกี่บาทกี่บาท
3,500ค่ะ
3,500หรอ
ใช่
โอ้ยฉันก็มีมง โอ้ฉันสวยมาก ฉันก็จับใจจูเหรอ โอ
จับใจ้จูนะคะ
ฉันก็จับใจจูเหมือนกัน
ดอกไม้ค่ะดอกไม้ค่ะ
โอ้โหดอกไม้ก็สวย
มงฟ้ามาแน่นอนมงฟ้ามาแน่
มงฟ้ามาบนหัวอีฉันเลยค่ะ เธอนี่ก็มารับน้องโอปอเหมือนกัน โอ้ยมีมงด้วย นางก็ต้องมีมงอ่ะเนาะ ว้ายน่ารักมาก ปลายไฟก็เข้า อุ้ย นี่คนนี้ โอ้ยคนนี้มีพัดสวย คนนี้มีมง เออ มง
โอปอนะเนี่ย
สีสัน พอเราจับใจจูก็ต้องมีป้ายต้อนรับจูอ่ะเนาะจูมองไกลๆก็นึกว่าโอปอมาถึงประเทศไทยแล้วกอปเวอร์เหมือนมาก
สวัสดีค่ะ
โอ้ยจริตก็คล้าย
แต่หน้าคือเป็นคุณพ่อของน้องอีกทีหนึ่ง
นะคือ ไม่เป็นไรภูมิใจเรามีความสุขมากกับการที่วันนี้โอปอได้กลับแผ่นดินแม่
ถูกต้องค่ะแม่
กลับบ้านเกิดเธอเล่าสิกระเทยกองเชียร์มีความสุขขนาดไหน
โอ้โห มีความสุขมากเราได้มงฟ้ามาครอบครองแล้ว ก็คือเป็นครั้งแรกไม่คิดว่าในชีวิตนี้ที่มีชีวิตอยู่จะได้เห็นมงฟ้าของคนไทย
โอ้โห โอ้โห
ก็เรียกว่าวันนี้ได้เห็นแล้วก็เลยอยากจะมาเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ร่วมกันนะคะแม่ อันนี้ชุดตัดจาก GL ก l เล Design เป็นห้องเสื้อที่ตัดให้น้องเลย
เลยอ๋อก๊อปกันมาเลยคนดีไซเนอร์คนเดียวกันเลย
ดีไซเนอร์คนเดียวกันตัดให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่า
เลิศ เลิศเลิศมาก
อยาก tribute ให้น้องอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เป็นการขอบคุณน้องค่ะ
ดีใจแทนโอปอลและดีใจกับกองเชียร์น้องโอปอลทั้งประเทศไทยเราที่วันนี้มีความสุขกับการได้เห็นน้องและเราจะได้เห็นมงฟ้าตาเต็มๆเปิดเอาของจริงนี่ของปลอมคือของปลอมยังสวยขนาดนี้อ่ะ
ใช่ค่ะแม่ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะแม่ของจริง อันนี้ของปลอม ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูของจริงกันว่าเป็นยังไง
คือต้องบอกว่ามงของ Miss World เขาจะไม่เหมือนมงเจ้าหญิงอื่นๆอันนี้เขาเหมือนแบบใช้คำว่าได้รับอิทธิพลมาจากมงกุฎของควีนอลิซาเบธ
ใช่ ถูกต้องแล้วจากราชวงศ์อังกฤษ
ก็คืออยู่บน ราชวงศ์อังกฤษเลยเพราะเขาเป็นเวทีนางงามของอังกฤษ
ใช่แล้วค่ะแม่ เดี๋ยวเรามารอดูตัวของจริงกันว่ามงเป็นยังไง
อ่ะหมุนตัวหนึ่งรอบให้แม่ดูซิ
ได้ค่ะแม่
ว้าว อ่ะหมุนตรงนี้หมุนตรงนี้ให้หน่อย พวกเธอพวกเธอพวกเธอโบกธง อ๋อเธอ บอก ตรงนี้ก็คึกคักมากเธอ เธอดูสิกองเชียร์เขาแบบ พร้อมจะส่งเสียงไหมคะ พร้อมจะส่งเสียงไหมคะ โอ้ ทางนี้ทางนี้ โอ้โห ดีใจกับโอปอมาก ดีใจกับโอปอมากเธอ โอ้โห ที่สุดนะ ที่สุดเธอดูป้ายเขาใหญ่โตมาก โอ้โห เธอดูป้ายเขา โอ้ดีใจมาก